เจ้าเสือและนกใน
kpopdemonhunters
มาจากไหน ในภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีตัวละครเสือและนกที่คอยเป็นตัวส่งสารระหว่างจินอูและลูมี่ โดยผู้กำกับตั้งชื่อเจ้าเสือว่าเดอปี้และเจ้านกว่า
ซัสซี่
ซึ่งทั้งสองมีที่มาจากภาพวาดพื้นบ้านของเกาหลี หรือมินฮวา ที่มีชื่อว่าโฮจักโด หรือจักโฮโด ในสมัยโชซอน ซึ่งเป็นการนำคำสามคำคือจักโฮโด ที่หมายถึงภาพวาดของเสือและนกสาลิกา โดยมีต้นกำเนิดของผ้ามาจากประเทศจีน ที่นิยมวาดภาพเสือเพื่อความสิริมงคล เกาหลีจึงได้นำมาประยุกต์และปรับให้เหมาะสมกับความเชื่อของตน โดยนกหมายถึงข่าวดี และมักถูกมองว่าเป็นผู้ส่งสาร ส่วนเสือมักเชื่อกันว่าสามารถไล่ผีร้ายและสิ่งชั่วร้าย มีพลังในการปกป้องบ้าน
ทำให้มันได้รับความนิยมอย่างมาก
จึงถูกวาดและตีความออกมาหลายรูปแบบ และในภาพยนตร์ผู้ออกแบบตัวละครอย่างคุณแรดฟอร์ดซีคริสก็ได้บอกว่าอ้างอิงมาจากภาพวาดจักโฮโด และผสมกับแมวของเขา ส่วนในเรื่องน้องเป็นเสือนะ
ไม่ใช่แมว